มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ใครต่อใครก็เตือนประจำ ขับรถสีดำ มันไม่น่าดู
สวัสดีค่ะ Kannikaยมพ้วยนะคะ เพื่อนๆเรียกว่าทรายค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ สาขาวิชามัลติมีเดีย
เศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถไป ให้มันเป็นสีชมพู
ค่ะ แล้วก็สมาชิกในครอบครัวนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 คนนะคะ ก็คือจะมีพ่อแล้วก็แม่ แล้วก็มีพี่สาวหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ทรายเป็นน้องคนโตค่ะอาชีพของพ่อนะคะ ของพ่อกับแม่นะคะ ก็คือทำงานร่วมกันนะคะ คือทำไฟฟ้านะคะ แล้วก็ทำให้กับบริษัทของปตทนะคะ ส่วนพี่สาวก็ตอนนี้จบไปก็คือเปิดร้านขายของอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่สนใจนะคะทรายก็มีความสนใจหลายด้าน เช่นเรื่องของกีฬานะคะ กีฬาก็ชอบชมกีฬามวย หรือจะเป็นฟุตบอล ฟุตบอลนี่มีทีมโปรดก็จะมีสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องเพื่อนนะคะ ก็ทรายเองก็มีเพื่อนอยู่ประมาณ 5-6 คนนะคะ ที่แบบว่าทำงานด้วยกันทำงานกลุ่มด้วยกันมาตลอด ตั้งแต่ที่มาเรียนที่นี่นะคะ ก็ไปไหนมาไหนไปกินข้าวอะไรก็ไปด้วยกันบ่อยค่ะ แล้วก็มีไปดูหนังก็จะไปดูด้วยกันบ่อย
นี้ไว้ ให้มันเป็นสีชมพู
สำหรับงานอดิเรกนะคะ ก็ทรายก็ว่างๆก็คือที่ทำเป็นประจำก็จะมีเล่นเน็ตดูหนังฟังเพลง ส่วนใหญ่ก็คือชอบดูหนังนะคะ แต่ก็มีเล่นเกมบ้าง หรือบางทีก็จะหยิบโครเชต์มาถักผ้าพันคอถักหมวกค่ะเงียบๆคนเดียวก็สบายใจดี
โลกนี้จะน่าอยู่เพียงใด
ค่ะ แล้วก็นิสัยส่วนตัวของทรายนะคะทรายมีนิสัยที่มีนิสัยร่าเริงชอบอยู่กับเพื่อนเยอะๆ แล้วก็เป็นคนที่โกรธง่ายแต่ว่าหายเร็วค่ะ
ยังคงรอยังมีความหวังให้รักเป็นดังสายลมช่วยดับร้อน